ดวงคนราศีมังกร ช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาพรวมดาวเคราะห์ ดาวเสาร์เจ้าของราศีในเรือนที่สอง การเงินทรัพย์สิน นำความมั่นคงทางการเงินและผลจากการทำงานหนัก ดาวพฤหัสในเรือนที่หก การทำงานสุขภาพบริวาร เสริมความสำเร็จในงานประจำและการดูแลสุขภาพ ดาวอังคารในเรือนที่สี่ บ้านครอบครัว เน้นเรื่องที่อยู่อาศัยและสมาชิกในครอบครัว การงานการเรียน ความมั่นคงในการทำงานเพิ่มขึ้นได้รับความไว้วางใจ ได้รับการยอมรับในฝีมือและความสามารถเป็นที่ประจักษ์ การจัดการงานเป็นระบบมากขึ้นทำให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น มีโอกาสได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือได้ทำงานที่ท้าทาย การเงิน การเงินมั่นคงและเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจากความขยันและวินัย การลงทุนระยะยาวในสินทรัพย์มั่นคงให้ผลตอบแทนดี รายได้หลักมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นมีโอกาสปรับฐานเงินเดือน ควรสร้างการออมเพื่อการลงทุนใหม่ในอนาคต ความรักความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์มีความมั่นคงมากขึ้นมีความเข้าใจซึ่งกันและกัน คู่รักมีความเข้าใจและเคารพซึ่งกันและกันวางแผนอนาคตร่วมกัน ความสัมพันธ์ครอบครัวอบอุ่นทุกคนเป็นที่พึ่งให้กัน การดูแลผู้สูงอายุในครอบครัวเป็นไปด้วยดีและได้รับความสุขใจ สุขภาพ สุขภาพค่อนข้างดีแต่ต้องดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ระวังปัญหาเกี่ยวกับกระดูกและข้อโดยเฉพาะการบาดเจ็บจากการใช้งานหนัก ควรตรวจสุขภาพประจำปีและดูแลร่างกายอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่ควรระวัง ระวังการใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านหรือที่อยู่อาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิด หลีกเลี่ยงการขับรถเร็วหรือประมาทระมัดระวังในการเดินทาง ระวังปัญหาในครอบครัวที่อาจเกิดขึ้นเล็กน้อยซึ่งแก้ไขได้ด้วยการพูดคุย